มาทุกคนวันนี้เราจะมาเป็นอาหวังกัน ผมหมายถึงหวังใช้เพชรน้อยๆ เพื่อให้ได้คาซึสะแบนผมรู้ครับว่าคลิปที่แล้วแม่งเอจีมันคินมันทุกอย่าง แต่มันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าการที่ผมทำแบบนั้นมันทำให้ผมเนี่ยไม่โดนการันตี เพราะงั้นรอบนี้มา เราเราจะมา เอ้ยกูไม่ทำแล้วเอ้ยกูขอโทษ <laughs> คินเกิน เอาเป็นว่าปัจจัยสี่เนี่ย การันตีไม่มีอยู่ในนั้นนะครับ ไปกดไปนะครับ รอบนี้ รอบแรก อุ้ยค้างว่ะ มันน่าจะแหลกเพราะว่าผมเพิ่งอัปเดตเกมนะ เออ คือตอนนั้นผมไม่ทันไงไอ้คาซึสะแบนก็เลยมาขอกดรอบนี้ซะหน่อยนะครับผม ยังไงเอาแล้วอุ้ยอุ้ยสองม่วงเลยเปิดมาฮัลโหลแบบนี้ก็ง่ายละมาเออผมจะพยายามเซ็นแล้วกันถึงมันจะแหลกก็เถอะโอ้โอ้แหลกมาก โอ้ว่าจะเซ็นว่าเคโอนนะครับ ไม่เป็นไร เออซอน <laughs> ซอนก็ได้เหมือนกัน ผมเชื่อว่าคำนี้มันปึงปังมีพลัง
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
แบบเครื่องดื่มมะเมีย เซรีนะไป
怪我をされた方はいらっしゃいます。
เนี่ยเซรีนะสองตัวดิเทอร์นิตี้แบบนี้ได้แล้ว ได้ไหมเอออ้าวเฮ้ย เอา เอา
ボーカルか。
เอาเอา
怒ってないから
เอา
誤解しないでね、先生。
ฮะ
顔が怖いってよく言われるんだ。
อ้าวจบคลิปเฉย
In the light men across and over long shadows, wherein there's light hopes for intimacy.